มีคนโพสต์หน่วยกู้ภัยโพสต์ว่าโมตกน้ำหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ได้ใหญ่มาก
อืมอืม
เออ
หนูก็เลยโทรไปหากโทรหากติก
ค่ะ
อ่ะกติกก็โทรกลับมากติกไม่รับกติกโทรกลับมาบอกว่า รู้จักใคร
เอา
รู้ได้ยังไง
อืม
หนูเลยบอกว่าเออไม่ต้องสนหรอกว่ารู้จักใครจริงไหมกติกกติกก็บอกว่าจริงโมมันตกจริงๆแล้วตกตรงไหน
อืม
ตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
พอพูดกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหนูก็ใจเสียละ
ใจเสียเลยอืม
อืม
แล้วนางก็บอกว่าอย่าเพิ่งบอกใคร
เอา
คือนางบอกอย่าเพิ่งบอกใครอย่าเพิ่งบอกนักข่าว
ตอนนั้นกี่ทุ่มที่บอกว่าอย่าเพิ่งบอกใคร
ห้าทุ่มครึ่ง
ก็ช่วงแฉ
ห้าทุ่มครึ่งอืม
หนูก็เลยมองว่าจะบอกไม่บอกใครได้ยังไงมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
อืม
ถ้าเป็นเรื่องอื่นหนูปิดได้หมดเลยนะไปหนูก็เลยถามว่าแล้วแจ้งใครหรือยังนางก็บอกว่าแจ้งหน่วยกู้ภัยแล้วเดี๋ยวหน่วยกู้ภัยกำลังจะมาช่วยงม
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลยถามว่าแล้วนานหรือยังสามสิบนาทีแล้วยังหาไม่เจอ
อืม
อืม
พอบอกว่าสามสิบนาทีแล้วหนูถามว่าแล้วเห็นไหมว่ามันตกลงไป นางก็ไม่พูดเลยนางบอกว่าไม่ต้องมา
เอา
อ้าว
ก็คือบอกแอนนาบอกว่าไม่ต้องมา
อีกติกเป็นอะไรก็ไอ้คุณก็
หนูบอกว่าเดี๋ยวหนูอ่ะจะไปหาที่เกิดเหตุ
อืม
กับฮิปโปนางก็บอก
เออ
อืม
ไม่ต้องมามาก็ช่วยอะไรไม่ได้ อยู่ตรงบ้านอยู่ที่บ้านนั่นแหละเราฟังข่าว
เออ
แต่ใจเราอ่ะมันไม่ได้อยู่บ้านไงฮะหนูก็
ภายหลังความวุ่นวายของการรื้อคดีแตงโมนิดาตกเรือเสียชีวิตอย่างปริศนา เพื่อนสนิทของแตงโมอย่างแอนนาทีวีพูที่เคยออกมาเป็นปากเป็นเสียงให้ ก็ดันต้องเดินเข้าคุกในข้อหาฉ้อโกงประชาชน ซึ่งก่อนที่แอนนาจะถูกจับ เธอก็ได้ส่งเสียงออกมาสุดพลัง บอกถึงพิรุธในการตายของแตงโม บวกกับความผิดปกติที่เธอสัมผัสได้เอง ออกมาสู่สายตาสาธารณชน ขณะที่ก่อนหน้านี้พุดเดิ้ลยุพดี เพื่อนของแอนนาและแตงโม ได้ถูกโจมตีอย่างหนัก ว่าตอนที่แตงโมเสียชีวิตกลับวิ่งหาแสง มิหนำซ้ำยังทิ้งแอนนาที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำ โดยล่าสุดพุดเดิ้ลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ที่ผ่านมาไม่ค่อยเห็นเราได้ออกงานจะพูดยังไงดี คือเราสนิทกับแอนนามาก มีพุดเดิ้ลก็ต้องมีแอนนา ตอนนี้พี่แอนนาอยู่ในเรือนจำ หลายคนก็มองว่าพุดเดิ้ลจะไปยังไงต่อดี บางคนก็มองว่าเรามีส่วนรู้เห็นไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการของกฎหมาย พุดเดิ้ลเป็นผู้จัดการแอนนา เป็นเพื่อน เป็นคนสนิท เรื่องบางเรื่องพุดเดิ้ลไม่เคยรับรู้ และก็ไม่ได้รับทราบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น พุดเดิ้ลทราบในเรื่องของพุดเดิ้ลเอง สังคมก็โจมตีว่าเราต้องมีส่วนรู้เห็นแน่นอน ต้องทำเป็นกระบวนการ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นตำรวจได้เรียกพุดเดิ้ลไปสอบสวนว่ารายละเอียดเป็นยังไง และการที่เราเข้าไปให้รายละเอียดนั้นเป็นทั้งพยาน และเป็นคนเข้าไปให้ข้อมูล ซึ่งเจ้าหน้าที่เรียกเราไปสอบประมาณสามครั้ง ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีอะไรที่ต้องติดค้างแล้ว เราไปแสดงความบริสุทธิ์ว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร พุดเดิ้ลเข้าใจว่าในสังคมโซเชียลอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่เราออกมาพูดแบบนี้ เพราะว่าเราโดนโจมตีเยอะมาก เรารู้สึกนอยเสีย self แทบจะไม่ออกงานเลย เรารู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองมากขึ้น มาทบทวนว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นมันใช่ตัวตนของเราจริงๆไหม หรือว่าเราได้ทำในสิ่งที่คนอื่นพูดไหม คนที่วิจารณ์เขาไม่ใช่ศาลเขาจะมาตัดสินเราแค่เขาเห็นจากข่าวและมาตัดสินว่าเราเป็นคนผิดแน่นอนมีส่วนรู้เห็นแน่นอนเราต้องไปพบจิตแพทย์เพราะว่าบางทีก็มีคนไปตั้งกระทู้ด่าเราแต่เราก็ไม่อยากออกมาพูดเพราะคนก็จะด่าเราอีกว่ามาหาแสงอีกแล้วโอเคเราเก็บตัวดีกว่าเพราะบางทีเขาก็ด่าเราว่าพุดเดิ้ลสมรู้ร่วมคิดด้วยแหละทำไมเขาต้องว่าเราแรงขนาดนี้เขาไม่เห็นความสามารถของเราเลยเหรอมาพูดว่าเกาะเพื่อนกินหรือพอเพื่อนตายแล้วก็มาเกาะดังเราโดนมาเรื่อยๆเรากลับมองมาย้อนตัวว่าเราทำจริงหรอทำไมสังคมถึงต้องโจมตีเราหนักขนาดนี้จริงๆพุดเดิ้ลไม่ได้ทิ้งเพื่อนพุดเดิ้ลกับแอนนาเขียนจดหมายคุยกันผ่านเรือนจำเพราะว่าเรายังไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมแบบตัวต่อตัวแต่ตอนนี้ก็ทำเรื่องแล้วรออนุมัติใครจะมองว่าดังแล้วแยกวงแต่ใจของพุดเดิ้ลกับแอนนารู้ดีว่าเราสองคนเป็นยังไงเราเขียนจดหมายถามการเป็นอยู่ของเขาว่าเป็นยังไงบ้างแอนนาก็พยายามปลอบใจเราว่าเขาโอเคซึ่งเรารู้แล้วว่าข้างในมันไม่ได้สบายเหมือนอยู่ข้างนอกซึ่งไม่มีใครรู้ว่าหลังบ้านเราคุยกันตลอดในสังคมมองว่าเราทิ้งเพื่อนเราลอยแพเพื่อนเพราะเพื่อนต้องเข้าข้างในก่อนหน้าที่แอนนาจะติดคุกเราก็ไปมาหาสู่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้โพสต์ลงโซเชียลด้วยความที่แอนนาก็ไม่อยากถ่ายรูปคู่กับเรากลัวว่าตัวพุดเดิ้ลจะมีปัญหากลัวคนจะเข้ามาด่าพุดเดิ้ลจนพุดเดิ้ลต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนไลน์หนีมันมากเกินไปซึ่งมันเป็นความต้องการของแอนนาเขาไม่อยากให้คนที่เขาสนิทต้องมาโดนด่าไปด้วยไม่อยากให้พี่ต้องมาเจอเหมือนสิ่งที่แอนนาเจอแอนนาอยากรับไว้เองทั้งหมดตอนนี้แอนนาเขาก็ทราบแล้วว่ากำลังจะมีการรื้อคดีของแตงโมขึ้นมาเราเพิ่งเขียนจดหมายไปหาเขาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ข้างนอกว่ามีอะไรบ้างเขาก็ดีใจแอนนาก็บอกว่าดีใจเขาบอกว่าดีใจมากเลยที่ยังไม่ลืมแตงโมในส่วนของพุดเดิ้ลเองก็ดีใจกับการรื้อคดีในครั้งนี้ให้มันกลับมาเป็นกระแสอีกรอบหนึ่งสองปีที่ผ่านมามันหายเงียบไปคนก็อาจจะมองว่าทำไมเพื่อนๆแตงโมทำไมเงียบไปเลยทำไมแสงหมดแล้วหรอซึ่งตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการของศาลซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้ให้ปากคำกับตำรวจแล้วล่าสุดตำรวจก็บอกว่ามีการรื้อคดีแตงโมขึ้นมาก็โทรมาบอกเราว่าให้เราเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามแอนนาได้ชื่อว่าเพื่อนสนิทกับแตงโมเรียนตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยรังสิตหลังการเสียชีวิตของแตงโมแอนนาเธอยังมีข้อสงสัยมากมายอยู่ในสมองพร้อมกับเคยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้อย่างน่าสนใจหลายเรื่องครั้งหนึ่งแอนนาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ตอนที่แตงโมเสียชีวิตใหม่ๆเผยคำพูดของกติกหรืออิสรินจุฑาสวัสดิ์ผู้จัดการส่วนตัวแตงโมนิดาไว้อย่างน่าตกใจและไม่น่าเชื่อว่าจะออกมาจากปากคนที่เคยสนิทกันแนบแน่นกันมากซึ่งแอนนาบอกว่าไม่เชื่อเลยว่าแตงโมจะไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วหลังเกิดเหตุคนบนเรือทั้งห้าคนไม่เคยติดต่อมาเลยแต่ได้คุยกับกติกตอนไปนิติเวชแล้ววันที่ไปนิติเวชกติกไปถึงก่อนแอนนาแต่กติกไม่ยอมเข้าไปดูศพวันนี้ยังสงสัยว่าทำไมกติกไม่พูดความจริงเพราะสิ่งที่เล่ามันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ก่อนหน้านี้ได้บอกให้กติกสาบาน แต่กติกตอบกลับมาว่าทำไมต้องสาบาน สาบานให้แอนนาสบายใจหรอ แต่ที่ฟังแล้วสะอึกนั่นก็คือประโยคที่พูดว่าทำไมแตงโมจะตายทั้งทีต้องทิ้งภาระและปัญหาไว้ให้ด้วย นี่คือสิ่งที่แอนนาได้ยินกับหู ส่วนเรื่องของการรับกินข้าวหรืองาน entertain อันนี้แตงโมไม่รับแน่นอน ยิ่งถ้ารู้ต้องไม่ยอมแน่ๆ ต้องโวยวายแน่ๆ เพราะโมเป็นคนไม่ยอมอ่อน ยอมหักไม่ยอมงอ ฆ่าได้แต่หยาบไม่ได้ แตงโมเป็นคนนิสัยแบบนั้นจริงๆ ถ้าเกิดโมเป็นดาราที่รับงานแบบนี้ก็คงรวย มีเงินมีทองเยอะแยะไปแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อ สาม ปีก่อนขณะที่ทุกคนกำลังค้นหาร่างของแตงโมในแม่น้ำเจ้าพระยา แอนนาทีวีพูได้ออกมาโพสต์คลิปแตงโมบน เฟซบุ๊ก แอนนาระบุข้อความว่าภาวนาขอให้แตงโมนิดาปลอดภัย ขอร้องขอพรวิเศษต้องปลอดภัยนะเธอ พร้อมแนบภาพแชทสนทนาที่แอนนาได้พูดคุยกับแตงโมช่วงสี่ทุ่ม ก่อนที่จะทราบข่าวเรื่องอุบัติเหตุดังกล่าว โดยภาพแชทดังกล่าวแตงโมได้พิมพ์ข้อความตอบกลับแอนนาแบบสั้นๆว่าได้ได้แป๊บแป๊บแล้วหลังจากนั้นช่วงเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า แอนนาก็มีการส่งข้อความไปหาแตงโมว่าข่าวเธอตกเรือ ฉันงงหมด
มีคนโพสต์หน่วยกู้ภัยโพสต์ว่าโมตกน้ำหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ได้ใหญ่มาก
อืมอืม
เออ
หนูก็เลยโทรไปหากโทรหากติก
ค่ะ
อ่ะกติกก็โทรกลับมากติกไม่รับกติกโทรกลับมาบอกว่า รู้จากใคร
เอา
รู้ได้ยังไง
อืม
หนูเลยบอกว่าเออไม่ต้องสนหรอกว่ารู้จากใครจริงไหมกติกกติกก็บอกว่าจริงโมมันตกจริงๆแล้วตกตรงไหน
อืม
ตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
พอพูดกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหนูก็ใจเสียละ
ใจเสียเลยอืม
อืม
แล้วนางก็บอกว่าอย่าเพิ่งบอกใคร
เอา
คือนางบอกอย่าเพิ่งบอกใครอย่าเพิ่งบอกนักข่าว
ตอนนั้นกี่ทุ่มที่บอกว่าอย่าเพิ่งบอกใคร
ห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งอืม
ก็ช่วงแฉ
หนูก็เลยมองว่าจะบอกไม่บอกใครได้ยังไงมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
อืม
ถ้าเป็นเรื่องอื่นหนูปิดได้หมดเลยนะไปหนูก็เลยถามว่าแล้วแจ้งใครหรือยังนางก็บอกว่าแจ้งหน่วยกู้ภัยแล้วเดี๋ยวหน่วยกู้ภัยกำลังจะมาช่วยงม
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลยถามว่าแล้วนานหรือยังสามสิบนาทีแล้วยังหาไม่เจอ
อืม
อืม
พอบอกว่าสามสิบนาทีแล้วหนูถามว่าแล้วเห็นไหมว่ามันตกลงไป นางก็ไม่พูดอะไรนางบอกว่าไม่ต้องมา
เอา
อ้าว
ก็คือบอกแอนนาบอกว่าไม่ต้องมา
อีกติกเป็นอะไรก็ไอ้คุณก
หนูบอกว่าเดี๋ยวหนูอ่ะจะไปหาที่เกิดเหตุ
อืม
กับฮิปโป
เออ
อืม
นางก็บอกไม่ต้องมามาก็ช่วยอะไรไม่ได้ อยู่ตรงบ้านอยู่ที่บ้านนั่นแหละเราฟังข่าว
เออ
แต่ใจเราอ่ะมันไม่ได้อยู่บ้านไงฮะ
อืม เออ